สวัสดีครับพี่น้อง กราบรับและขอบพระคุณในทุกกำลังใจที่ทุกท่านมีให้นะ ขอกำลังใจนี้ให้กลับไปเป็นทรัพย์นับอสงไขย พระอวยพรพี่น้องทุกนาทีนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ จัดทำเพราะว่าย้อนหลังไปอ่านคอมเมนต์คลิปก่อนหน้านี้ฮะคลิปเมื่อวันก่อนเนี่ยมีคำถามจากพี่น้องมากมายหลายสิบคนเลยเหลือเกินนะครับเรื่องช่องต่างๆ หรือสำนักต่างๆ ให้มีพายุเตี้ยนหมู่นะฮะเตี้ยนหมู่ใช่ไหมฮะเข้าประเทศนะฮะ ให้ผมนั้นอัปเดตให้ฟังหน่อยเป็นไงจริงหรือไม่เข้าวันไหนฮะ ก็เช้านี้ก็จัดให้เลยครับ ดูกันเลยนะครับ จากภาพนะฮะตั้งแต่ต้นคลิปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมของ Zoom Earth ในขนาดนี้ ใน ประมาณนี้ในมหาสมุทรแปซิฟิกมีเพียงพายุไต้ฝุ่นจันทูอยู่ลูกเดียวนะครับ ตอนนี้ครับ หย่อมแอลแรงซึ่งจะพัฒนาเป็นพายุก็ยังไม่มีนะครับ สอดคล้องกับ JTWC นะฮะหรือศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นกองทัพเรือสหรัฐก็ยังไม่มีพายุใดๆเพิ่มเติมนะหรือแม้กระทั่งหย่อมแอลแรงหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ยฮะ นอกจากพายุจันทูนะฮะเช่นเดียวกันกับศูนย์วิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมทางอากาศของมหาวิทยาลัยวิสคอนซิลนะฮะหรือ CIMSS นะฮะโลกทั้งใบก็ ให้มีแต่นายคนเดียวนั่นก็คือพายุจันทูนะครับพี่น้องกับหย่อมแอลด้านทางด้านทะเลแอตแลนติกนะฮะ ฝั่งยุโรปและอเมริกาจำนวน 2-3 หย่อมนะฮะเห็นไหมครับ ทางแปซิฟิกก็ยังไม่มีหย่อมแอลแรงกำเนิดเลยนะครับมาดูทางด้านสำนักอุตุนิยมวิทยาดังๆแม่นๆฮะ ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการแจ้งเตือนพายุฮะทางเอเชียบ้าง นั่นก็คือ JMA ตัวแม่ฮะหรืออุตุนิยมวิทยาเห็นไหมครับก็มีจันทูอยู่ลูกเดียวฮะฮ่องกงก็เช่นกันฮะสำนักอุตุนิยมวิทยาฮ่องกงก็เหมือนกันก็มีจันทูนะฮะอยู่ ลูกเดียวซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับสำหรับกรมอุตุทั้งสองประเทศนี้เขาจะขึ้นผังสเกลก็ต่อเมื่อ เป็นพายุ depression ขึ้นไปแล้วเท่านั้นและภาพที่เห็นฮะ ภาพถัดไปก็คือสองด้านสองค่ายนี้ก็คือการคาดหมาย พายุหมุนของสองสำนักที่พี่น้องคุ้นตากันดีในแอป Windy ฮะ ด้านซ้ายเป็น ECMWF ค่ายยุโรปส่วนด้านขวาเป็น GFS หรือค่ายอเมริกาฮะเป็นการให้ โมเดลนะโมเดลล่วงหน้านะตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 25 นะฮะโดยค่ายยุโรปนั้นให้เป็นหย่อมแอลกำลังแรงฮะเคลื่อนเข้าไปทางเวียดนามแล้วก็เข้าภาคอีสานในวันที่ 21 ไปแล้ว แต่ GFS ฮะซึ่งเป็นค่ายอเมริกาให้เป็นพายุ depression ฮะดูพี่น้องดูความกดดิฮะไม่เกิน depression นะฮะซึ่งไม่มีชื่อนะฮะถ้าเป็น depression มีผลกระทบกับไทยและตรงเข้าจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 23 เป็นต้นไปฮะ มาถึงตรงนี้นะฮะมาถึงตรงนี้ผมจะบอกกับผมเคยบอกกับพี่น้องเสมอว่าเมนูฝนฟ้านะฮะที่เป็นที่คุ้นตาไอ้สีฟ้าๆแบบนี้ฮะของพี่น้องสองค่าย ในแอป Windy นี้ฮะมีการอัปเดตในทุกๆ 4-6 ชั่วโมงนะครับเปลี่ยนแปลงและคลาดเคลื่อนบ่อยมากนะฮะตลอดเวลาครึ่งปีที่ผ่านมาทุกท่านที่ติดตามช่องนี้จะรู้ดีว่าผมไม่เคยใช้เอามาเป็นหลักในการคาดหมาย อัปเดตอากาศให้พี่น้องดูเลยนะครับ จะเน้นใช้พื้นกระแสลมนะฮะซึ่งจะให้พี่น้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยผสมกับแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลัก ซึ่งอะไรครับพี่น้องซึ่งมีความเสถียรมากกว่านะครับมากกว่าโมเดลที่จะต้องอัปเดตตลอดเวลา 4-6 ชั่วโมงเนี่ยครับ และคาดการฝนก็เปลี่ยนไปใช้อะไรครับก็ไม่ได้ใช้ฝนฟ้าแล้วก็ไปใช้ค่า relative ซึ่งพี่น้องก็เห็นอยู่หรือการยกตัวของอากาศแทนนะฮะ ส่วนเมนูฝนฟ้าจะใช้ได้ดีก็ช่วงคาดการณ์ทิศทางฝนหรือทิศทางการเคลื่อนของพายุไม่เกิน 12 ชั่วโมงข้างหน้านะฮะนอกนั้นเลยไประยะไกลเหมาะที่จะเล่านิยายให้พี่น้องหรือ ให้พี่น้องดราม่าหรือบันเทิงเสียมากกว่านะฮะจนกระทั่งมีคอมเมนต์คำถามมามากมายผมออกคลิปวันนี้ฮะจากโลกโซเชียล อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับและส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าจะมีพายุมาไทยอย่างน้อย1ลูกนะครับก่อนหมดฤดูฝนเนี่ยอย่างน้อยนะครับแต่ไม่ขอฟันธงว่าจะเป็นช่วงไหนวันไหนนะครับดังนั้นสรุปได้ว่าวันนี้ยังไม่มีการตั้งไข่ของพายุแต่ประการใดนะครับผมอยากให้พี่น้องดูผังสเกลการขึ้นเตือนพายุจากสำนักที่ผม เล่ามาจากต้นคลิปฮะ 4-5 สำนักนี้เป็นหลักมากกว่านะครับเมื่อเกิดพายุเป็นจริงเป็นจังนะฮะต้องมีแท็กเส้นทางออกมา ด้วยนะฮะและที่สำคัญต้องมีทิศทางลงทะเลจีนใต้ก่อนจึงจะมีอิทธิพลกับประเทศไทยของเรานะฮะและก็มีเวลาเหลือที่จะแจ้งเตือนกันอีกโถมเทนะ แล้วจึงมาค่อยมาติดตามลุ้นกันว่าเข้าตรงไหนนี่อะไรยังไม่ทันเป็นวุ้นเลยปั่นกระแสอย่างกระจอไทยแลนด์ไทยแล้วนะฮะพี่น้อง คิดง่ายๆครับพี่น้องดูโกนเซินนี่ฮะพายุโกนเซินขนาดว่าแท็กเส้นทางตรงกันฮะพอถึงวันจริงๆนะ ติดแป๊กอยู่แถวแถวไหนครับประเทศเวียดนามซะงั้นเห็นไหมครับสดๆร้อนๆเลยครับครั้งนี้จากพายุฮะถ้าเป็นโซนร้อนชื่ออะไรนะครับพี่น้องก็ชื่อเตี้ยนหมูนะฮะจากเตี้ยนหมูก็อาจจะกลายเป็นพายุ ต้มหมู ตุ๋นหมูต้อนหมูหรือพายุเยี่ยวหมาไปในพริบตาก็ได้เลยนะครับสวัสดีครับ